ปรับดินให้ดีต้องใช้ให้ไวลีออนอไตมาแล้วมาเลย จะปลูกข้าวปลูกพืชหรือปลูกอะไร พื้นดินดีมีใช้ไปกว่าครึ่ง อินทรีย์แท้ธรรมชาติจริงๆ ใส่แล้วดินดีพืชงามสดใส ฮิวมิกแอซิดช่วยให้ดินดีธาตุอาหารสูงพืชงอกเร็วไวเกษตรไทยต้องรู้ต้องใช้เลียนอไตคู่ใจทุกงานลีออนอไตใส่แล้วดินดีต้นไม้แข็งแรงผลผลิตก็มีลีออนอไตอินทรีย์แท้สัพพชันเกษตรไทยต้องลองต้องใช้ ข้าวก็งามผักก็งามผลไม้หวานฉ่ำใครใครๆก็ชม ว่าสุดยอดจริงๆไม่ต้องรอลีออนอได้ใช้แล้วดีชัวร์ ลีออนอได้คู่ใจเกษตรตนใช้แล้วดีเห็นผลไหล ทำธรรมชาติแท้